สวัสดีครับ สวัสดีครับ อัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Isuzu 4 ประตูเกียร์ธรรมดา รุ่นนี้ Highlander ปี 2014 ครับ เกียร์ธรรมดา ใครที่หาเครื่อง 2005 อยู่ วันนี้ผมมีเข้ามาแล้วนะครับ ต้องการแม็ก ยาง สภาพใหม่ สีสันรถที่สวย ต้องการรถปีใหม่หน่อย วันนี้มีเข้ามาแล้วในรุ่น Isuzu Highlander ตัวนี้เครื่อง 2005 นะครับ เป็นตัว ZDDI vgs turbo นะครับ 4 ประตูตัวสูงครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีด สีขาว กันชนครบครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติเลย แม็กไลเนอร์ของ Isuzu เดิมโรงงานไม่มีการเจาะข้าง ไม่มีการบรรทุกหนัก นะครับเชื้อเพลิงดีเซลครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนเสียงดังการขโมย ในรุ่น Isuzu เดิมจากโรงงานมีมาให้นะครับ ไฟเป็นไฟลูกแก้วแล้ว ไฟตัดหมอกมีมาให้ daylight มีมาให้นี่ครับ นี่คือกระบะ4ประตูสีขาว Isuzu D-Max ครับ กับราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 439,000 บาท ราคาที่ 439,000 บาท เครื่อง 2005 ราคาสีต้นๆ หายากคุณผู้ชมครับ วันนี้มีมาเข้ามาแล้วนะครับ ยังไงลองเลือกแล้วชมกันอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันอีกทีนึงแล้วก็ตำหนิกัน พูดถึงเรื่องราคารายละเอียดรอบคันคร่าวๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันทีนึงครับ นี่นะครับ นี่ครับรถได้เดิมน็อตไม่ขยับนะครับพวกนี้แก้มสวยงามเลยนะครับ แผงประตูบานนี้สวย นะครับ แผงประตูบานนี้สวย บานนี้สวยเหมือนกันนะครับ มีการทำสีมาแล้วนะครับ สีสวยเลยนะครับ แม้จะทำสีมาแต่เม็ดอาร์คเห็นนะครับร่องรอยความเดิมตัวรถนะครับ กล้องอาจจะถ่ายเห็นเป็นบางจุดนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะอธิบายเปรียบเทียบกันด้วยนะครับ พวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับ รถสีขาวสภาพสวยเดิมบางนะครับ นี่นะครับ แถบโซนสะโพกฝั่งนี้สวยนะครับ ท้ายเนี่ยจะมีกล้องให้นะครับ มีกล้องเวลาถอยหลังให้แม็กไลเนอร์เนี่ยของเดิมจากอีซูซุเลย นะครับแม็กไลเนอร์เดิมนะครับ ไม่มีการเจาะรูนะครับ เพื่อทำกระบะข้างไม่มีนะครับ นี่ของเดิม นะครับ ไม่มีการบรรทุกหนักครับ เรื่องความเดิมครับ เม็ดอาร์คตรงเสานะครับ เห็นชัดเจนครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ อาจจะสกปรกหน่อยนะครับ ในเรื่องของตรงหัวน็อตเดี๋ยวทำความสะอาดให้ นะครับ นี่คือสภาพนะครับ เรื่องของความเดิมรถนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คสองฝั่งเหมือนกันนะครับ นี่ ปึ๊บนะครับเรียบร้อย นะครับ กันชนครบนะครับ ยางอะไหล่ตีเส้นเดิม mark จากโรงงาน นะครับ นี่ครับช่วงล่างนะครับอันนี้ช่วงล่างดีเรื่องของเกียร์นะครับ run ปกติถึง5 speed เลยนะครับ นี่ครับ สีสันตรงนี้สวยครับ ตำหนิก็จะมีไม่ใช่ตำหนิแล้วครับไม่เชิงตำหนิ ฝาครอบเดี๋ยวหามาใส่ให้อันนี้ไม่เกิน800เดี๋ยวหามาติดใส่ให้มีเฉพาะคู่หน้าแต่คู่หลังไม่มีเดี๋ยวหามาใส่ให้นะครับแต่แม็กสวยแม็กสวยนะครับ ยางปี22นะครับ ยางปี22นะครับ นี่ครับยางใหม่4เส้นนะครับคุณผู้ชมได้ยางใหม่ชัดซีสวยนะครับไม่ผุนะครับยางอะไหล่มาครบ นะครับ แผงประตูบานนี้สวยเลย บานนี้สวย ตำหนิที่ผมดูนะครับ มีขอบประตูฝั่งทางนี้นะ ครับแต่นี่คือฝาประตูเดิมนะครับ จับดูก่อน เดิม นะครับ นะครับ กล้องถ่ายเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ขอบนะครับนี่คือขอบประตูเดิมนะครับ จะเห็นคราบนะครับ นะครับ จะมีขอบแค่ตรงนี้ถ้าดูเผินๆเนี่ยไม่เห็นนะครับ พวกนี้แผงประตูเดิมนะครับไม่เคยทำสีโซนนี้ไม่เคยทำสีนะครับเป็นโซนเดิม นะครับ บานนี้สวยนะครับ ลูกค้ารักษาดูแลได้ดีนะครับแม้จะอยู่ในเขตชุมชนก็ตามนะครับลูกค้าอยู่แถว โซนน้ำพองนะครับ นะครับ ฝากระโปรงเป็นอย่างไร ฝากระโปรงนะ มีหินดีดครับ หินดีดตรงจุดนี้หน่อยนะครับเล็กน้อยครับเล็กน้อย นิดเดียวครับนิดเดียวพวกนี้ครับเล็กๆน้อยๆนะครับติดนะครับ นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับระบบไฟรับประกันให้ติดทุกตัว นะครับ ไม่ติดหักตามหน้างานตามความเป็นจริงนะครับ กันชนหน้ามีรอยตรงนี้หน่อยนะครับ กันชนหน้านะครับ นะครับประมาณนี้สภาพรอบคันตัวรถสีรถนะครับ หลังคา ยางแม็กสีรถบันไดข้างเหลือหลังคาภายนอกครับ หลังคาสวยครับ หลังคาสวยเลย ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องหลังคาเดี๋ยวมาดูสภาพ ฝั่งคนขับกันหน่อยนะครับ แผงประตูสวยครับ นะครับเรื่องความสวยงามแน่นอนนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับกระจกไฟฟ้าทุกบานแน่นอนออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะครับทุกบานได้เซ็นทรัลล็อกนะครับ เรื่องความเดิมครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดเลย นะครับ ของเดิมโรงงานครับนี่คือมุมภายนอกของความเดิมแผงประตูฝั่งคนขับเดี๋ยวมาดูซอกด้านในครับ นี่ครับ น็อตแก้มหน้าขวานะครับไม่มีขยับ นะครับ เม็ดอาร์คซุ้มด้านในนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับพวกนี้ของเดิมหมดเลยนะครับ ความเดิมนะครับภายนอกภายในลักษณะเหมือนกันนะครับ น็อตยึดแผงประตูฝั่งบานนี้นะครับ หลังคนขับไม่มีขยับ น็อตเดิม สติกเกอร์บอกความดันลมยางครบ นะครับตัว R B ครบ R ฝั่งขวา L ซ้ายฝั่งนั้นก็จะเป็น L นะครับไม่รู้ว่า L LB หรือ LA นะครับ แต่มันต้องมีตัว L แน่นอน นะครับ เรื่องความเดิมแผงประตูผ่านไปแล้วเดี๋ยวมาดูคอนโซลหน้าแล้วกัน นะครับ ออปชันที่ได้ไปก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะครับพับเก็บยังเป็นแบบ manual เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้ คอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวเลย นะครับ มีที่ใส่ขวดน้ำให้มุมสุดซ้ายมุมสุดขวานะครับ หน้าจอบลูทูธได้นะครับบลูทูธได้ นะครับ ที่ใส่ตรงนี้สปริงใช้งานได้นะครับ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติเลยนะครับหน้าจอทัชสกรีน FM AM CD U บลูทูธได้นะครับ แอร์ปรับโซนนี้เลยนะครับ เกียร์ manual นะครับ5 speed แอร์นี่เข้าใจง่ายนะครับ นี่ครับเปิดใส่ช่องต้องการใส่หน้าอย่างเดียวใส่เท้าอย่างเดียวก็ทำได้หรือปรับควบคู่ไปด้วยกันเลยก็ทำได้นะครับปรับอุณหภูมิปรับความเย็นพัดลมนะครับ เอาอากาศเข้าอากาศทวนลม ได้หมดเลย แอร์สี่ช่องมาตรฐานอยู่แล้วกระจกใสดีนะครับ ที่ใส่ขวดไอใส่แว่นตาใส่ของจุกจิกใส่พระได้นะครับต้องการพระนะครับมาใส่ตรงนี้นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติม่าน กันแดดครบนะครับกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยไม่มีร้าวไม่มีเม็ดข้าวโพดนะครับกระจกดี ฟิล์มดี สองฝั่งซ้ายขวาเลยมุมมองดีไม่มีคลื่นนะครับ เก๊ใส่ของมีที่ชาร์จให้1จุดตรงนี้นะครับ ที่เสียบเข้าไป เก๊ เป็นเล่นดำๆของอีซูซุเดิมโรงงานนะครับ ครบ ทุกอย่างครบครับจบที่ คุณภาพ ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับ นะครับ เบรกมือใช้งานได้ นะครับ เบรกมือใช้งานได้ นะครับ ที่ใส่ของสะอาดสะอ้านดีนะครับ ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม มุมมองฝั่งคนขับครับ เบาะครับ เบาะมีการทำเสริมเข้ามาใหม่นะแต่ว่าเป็นเบาะหนังเหมือนกันนี่ครับลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะครับแค่เห็นความสดใหม่มากกว่านะครับ นะครับ นี่ครับ คือเบาะเนี่ยมันมีตำหนิแค่ตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเบาะน่ะถ้าทำเนี่ยมันต้องทำแถบนี้หมดเลยทำทีละชิ้นเนี่ยมันจะยากนะครับตรงนี้เขาบอกนี่ครับผมก็เลยต้องทำยกแผงนะครับก็เลยว่าดูสวยงามเลยตอนนี้รถพร้อมใช้แล้วนะครับเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับในเรื่องของสภาพความ สวยงามของตัวรถนะครับ ส่วนเลขไมล์เดี๋ยวพามาดูนะครับให้ดูตอนกับห้องเครื่องพร้อมกันตอนสตาร์ทรถนะครับแล้วผมจะพามาลองขับด้วยนะครับ แผงประตูสวยนะครับ ขอบเส้นสายเดิมนะครับเรื่องความเดิมน็อตไม่มีขยับให้ดูกันแล้วนะครับ นะครับขอบเดิมหมดเลย ขอแนะนำคุณผู้ชมเสียเวลากับคลิปผมแป๊บเดียวครับใครที่หารถใช้งานจริงๆครับผมรีวิวตามความเป็นจริงของตัวรถสภาพอย่างไรรีวิวให้เป็นอย่างนั้นนะครับ นะครับอันไหนเดิมอันไหนเปลี่ยนมาแจ้งคุณผู้ชมครับ เบาะสวยครับเบาะคู่หลังไม่ได้ทำอะไรเบาะเดิมโรงงานแผ่นปูรองครบครับ ตัวพิงหลังสวยครับ เพดานอาจจะมีริ้วรอยการขีดข่วนหน่อยนะครับ ไม่เชิงขีดข่วนมันก็รอยเข้ามาป้ายนู่นใบนี่แต่ทำความสะอาดให้นะครับผมมีน้ำยาทำความสะอาดอยู่นะครับพอดีรถเข้ามาเมื่อวานก็เก็บงานทั้งวันเลยไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวดูเบาะฝั่งทางนั้นกัน นะครับเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะครับฝนเริ่มมาแล้ว นะครับต้องรีบรีวิวหน่อย D-Max ปี 14 คันนี้ครับสภาพความสวยงามของตัวรถนะครับภายในภายนอก นะครับ นี่ครับเรื่องความเดิมเม็ดอาร์คนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับขอบนะครับลากยาวเดิมโรงงานเม็ดอาร์คก็จะเห็นนะครับสามารถได้ไลน์ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมแต่ละคันได้อยากดูคันไหน add ไลน์มาหาผมเดี๋ยวส่งข้อมูลให้จัดไฟแนนซ์เดี๋ยวส่งตารางการผ่อนให้ดูนะครับกระจกไฟฟ้านะครับตำหนิแบบบานนี้มีตรงนี้หน่อยนะครับในเรื่องของรอยขีดข่วนหน่อยนะครับ เบาะสวยนะครับคู่หลังไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่เลยนะครับเบาะดูดี นะครับ B14 ด้วยรถได้ปีใหม่นะครับ กับราคาค่าตัว 439,000 บาทนะครับราคาจับต้องได้ง่ายนะครับ ใครหาใช้งานอยู่กระจกไฟฟ้าเหมือนกันเลยออโต้คนขับนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับเรื่องความเดิมประมาณนี้ความสวยงามก็ประมาณนี้นะครับเรื่องความเดิมครับหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ นะครับ เบาะนะครับ ฝั่งข้างคนขับนะครับเบาะสวยนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ทั้งคันเลยได้เบาะหนังนะครับ นี่ก็ประมาณนี้คุณผู้ชม ด้านในนะครับ ถ่ายน็อตนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หมวกซุ้มซอกน็อตนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภายในภายนอกมุมของตัวรถนะครับ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับถ้าอยากดูตรงจุดไหนเดี๋ยว add ไลน์สอบถามผมมาได้เดี๋ยวถ่าย รูปภาพส่งให้ดูนะครับอยากดูตารางการผ่อนจากไฟแนนซ์บริการเซ็นเอกสารถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องมาก็ได้ถ้าไม่สะดวกนะครับขอให้ดูรีวิวตัวนี้แล้วก็เชื่อใจกันนะครับว่าอะไรเป็นอย่างไรนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันนะครับภาษีรถภาษี เดี๋ยวเกือบลืมเลย26พฤศจิภาษีเดือนพฤศจิเดือนที่11วันที่26ตีไปเดือนสุดท้ายครับง่ายๆครับ66นะครับเดือนธันวาวันที่1นะครับ เครื่อง 2.5 vgs turbo นะครับฝากระโปรงเดิมครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับเส้นสายขอบเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนครับ นี่ครับ รถโดนชนมานะครับดูอย่างไรนะครับรถโดนชนมานะครับสังเกตง่ายๆวงกลมจะเบี้ยวจะเละ ตัวอักษรรูปลักษณ์ลักษณะของมันก็จะเบี้ยวไม่เป็นรูปทรงเดิมนะครับ สติกเกอร์นี่ของเดิมหมดเลยนะครับนะครับ เหลี่ยมสันเดิมหมดนะครับ ให้ดูละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่า มีคุณผู้ชมนะครับคุณพ่อคุณแม่หรือทาง พี่ๆหนุ่มๆนะครับก็ดูเหมือนกัน นะครับจะให้ดูช้าๆด้วยนะครับเพราะว่าสายตาจะได้ดูไปพร้อมกันนะครับไม่ไวไม่เร็วเกินนะครับพอดี นะครับ หัวน็อตแก้มนะครับไม่มีขยับน็อตยึดแผงประตูฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ คานซุ้มซอกเดิมหมดเลยนะครับสังเกตว่าฝั่งขวากับฝั่งซ้ายจะเหมือนกันต้องเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คเห็นนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับ นะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ นะครับน็อตแก้มหน้าซ้ายมีการขยับทำสีนะคุณผู้ชมแต่ในเรื่องของความเดิมครับก็จะเห็น ตัววงกลมนะครับต้องเดิมนะครับ พวกเสาคานพวกนี้ต้องเดิมหมดตัวหนังสือ L นะครับ LH นะครับ นี่ครับก็อยู่ครบเลยนะครับน็อตยึดฐานหลักฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับเป็นน็อตยึดฐานหลัก นะครับไม่มีขยับพวกนี้ของเดิมหมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับมีการขยับมาชิ้นเดียวก็คือแก้มหน้าซ้ายนะครับขยับ ทำสีมานะครับ นี่เป็นรอยบุบลักยิ้ม โดนชนเป็นไปได้แต่ไม่ลึกถึงด้านในนะครับ เราไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าได้มาเนี่ยลูกค้าเก็บสภาพมาแบบนี้แล้วนะครับสันนิษฐานได้2ปัจจัยก็คือทำสีกับรอยมีการ โป๊สีมาคำว่าโป๊สีก็คือโป๊เป็นบางจุดนะครับตรงไหนมีลักยิ้มเขาจะเรียกว่าโป๊ครับโป๊เพื่อให้สีเนี่ยมันเรียบเหมือนกัน สีบางเป็นแบบนี้ลองให้ เขาเรียกอะไรช่างทำสีลองฟังเสียงครับ สีมันโป่งไง นี่ ที่เขาฟังเสียงคือฟังว่าเสียงมันหนามันบางนะครับเสียงหนาสีมีการโป๊มาหนาเสียงบาง มีการทำสีมาหรือไม่ทำมาก็ต้องฟังเสียงอีกทีหนึ่งนะครับยังไงมาก็รถทางร้านเรามีให้เปรียบเทียบหลายคันนะครับในเรื่องของสภาพตัวรถว่าอะไรเป็นอย่างไรนะครับมาดูรีบดูห้องเครื่องกันหน่อยครับฝนลงเม็ดแล้ว นะครับ เครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องแห้งสนิทเลยนะครับ เครื่องดีนะครับ เราจะให้ฟังเสียงเครื่องด้วยนะครับ นะครับเครื่องแห้งนะครับเครื่องแห้ง นะครับ ให้ดูละเอียดนิดนึงนะครับเพราะว่าดูหลายท่านเหมือนกันนะครับ YouTube นะครับพันกว่าคนดูนะครับ เผื่อใครสนใจจะได้ดูแบบชัดเจนนะครับหรือผมไม่ได้ถ่ายตรงไหนที่ว่าไม่ชัดเจนเนี่ยแอดไลน์หาผมได้เด้อเดี๋ยวผมถ่ายส่งให้ดูนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับน่าจะถ่ายให้ดู ห้องเครื่องนะครับมุมมองอย่าดูตรงไหนนะครับเพราะว่ามุมมองภายนอกนะครับเครื่องสวยมีเสน่ห์นะครับรถดูง่ายนะครับ นี่ครับด้านในครับ ตัวซีลตรงวาล์วนี่ครับประเก็นเนี่ยไม่มีซึมเยิ้มใดๆ นะครับ ถ่ายให้ดูด้านในยังไงเนี่ยนี่ไงนี่ชัดเจนชัดเจน นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องนะครับ ไม่มีซึมมีเยิ้มนะครับถ่ายให้ดูรอบจุดของตัวเครื่องเลยเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงกันหน่อยนะครับจะได้สรุปจบกันลองขับสักนิดนึงนะครับพอได้ รู้ว่ารถปกติดีนะครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับเซ็นทรัลล็อกนะคุณผู้ชม ฟังเสียงเครื่องครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือรายงานสภาพตัวรถครับ เลขไมล์153,000 โล ไมล์153,000 โลครับ isuzu D-Max กระบะ 4 ประตู เกียร์ธรรมดา เครื่อง 2005 Highlander โฉมปีโมเดลปี 2014 ครับ มีกล้องมองหลังให้ครับ มีกะระยะให้นะครับ กับราคาค่าตัวคันนี้ครับอยู่ที่ 439,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ หรือว่าซื้อเงินสดได้ทั้งสองจัดไฟแนนซ์มีส่วนพวกโปรโมชั่นให้นะครับ ซื้อเงินสดก็จะมีส่วนลดนะครับ เพราะว่าจัดไฟแนนซ์ต้องมีค่าออกประกันด้วยนะครับ เป็นประกันป.1 ลดราคา 300,000 ขึ้นแน่นอนครับทำประกันป.1 ครับ ประมาณ 15,000 16,000 ก็ทำให้นะครับ ค่า บริการไฟแนนซ์เวลาเซ็นเอกสารก็ต้องมีนะครับ ผมจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเดี๋ยว กำลังส่งจะไม่ไหวนะครับ ก็เข้าใจช่วงเศรษฐกิจตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับนะครับ วันนี้ก็วันเข้าพรรษานะครับ ก็ นะครับ ช่วยกันทำบุญคุณผู้ชมนะครับ ขับรถทำมาหากินนะครับ ใครหาใช้งานขับสี่ประตูเท่ๆแบบนี้ สนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอเลยหรือ add ไลน์ ID นะครับ ขึ้นไว้ให้หน้าจอแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนจบคลิปก็จะมี ID Line เดี๋ยวมีเบอร์โทรติดต่อให้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากที่รับชมคลิปจนจบ เดี๋ยวเจอผมในคลิปหน้าโอกาสหน้าแล้วกัน วันนี้ก็ขอบพระคุณมากที่รับชมคลิปจนจบ เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนี้จนจบครับผม <coughs> คุณผู้ชมครับ ผมลืมบอกใครที่ดูคลิปผมจบเนี่ย จริงๆไม่บอกต้นคลิปผมลืมเลย ผมจะทำ challenge ครับ ก็คือผมจะเอาเงิน YouTube นะครับแน่นอนทำ YouTube เวลามีโฆษณาเข้าใช่ไหมครับ ผมจะเอาเงินจากโฆษณาหรือเงินรายได้เนี่ยทุก ๆ เดือนจะได้เงินนะครับ ผมจะเอารายได้ครึ่งหนึ่งนะครับผมเนี่ยไปช่วยเหลือคนนะครับทำคอนเทนต์ทำคลิปสนุกๆให้คุณผู้ชมดูกัน ยังไงก็ถ้าดูคลิปจบฝากรบกวนดูให้จบด้วย ถือว่าช่วยเหลือแล้วก็ทำบุญช่วยกันนะครับ ผมจะเอาทำคลิปแล้วก็แสดงให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ในทาง YouTube นะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ